ก่งมากเลย เก่งมากกินนมหมดกล่องแล้วมาทิ้งถังขยะด้วย เยี่ยมมากเทนไปเอาน้ำในตู้เย็น ไปเอาน้ำในตู้เย็นไป ไปตู้เย็นไปเอาน้ำนะ เยี่ยมมากเปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็นครับ เยี่ยมอ่ะเอาน้ำ หยิบน้ำเลย มาไหน หยิบน้ำ เยี่ยมมากปิดตู้เย็นด้วยครับปิด เก่งไป ไปเตียงนอนนะ โอเค จะนั่งตรงนี้เหรอโอเค โอเคนอนตรงนี้เนาะ เปิดไหม เปิดไหมแกะไหม แกะให้หม่าม้าแกะไหม แกะให้หน่อยเหรอ บอกก่อนแกะให้หน่อย หม่าม้า เอเทนพูดเร็วหม่าม้า Can you say mommy
มามี่
แกะ
แกะ
ให้เทน
ที่
ให้เทน
ฮับพี่
หน่อย
หน่อย
ครับ <laughs> อะไรนะแกะ
แกะ
ให้หน่อย
หน่อย
ครับ
ค่ะ
หมามา
มา
เอเทนเลิกถือไม้ได้แล้ว อันตรพาน no no คืนมาเลยเอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมา no No คืน No! Oh, 10.
อาจจะเป็นคนช่วยนะ
อ้าย10 10อันธพาล เธอระวังนะเธอระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอ นั่น เอาตีหัวตัวเองเหรอเมื่อกี้
ที่ตัวเองตีเขา
หายเลย
เอาเนาะ
เอ๊ะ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 
เฮ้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 
เอ๊ะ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  อุ๊ยตีตัวเองทำไมโอ๊ย อ่ะอุ้ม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 
เลิก
โอ้ แน่แน่ กัดเตียงเป็นหมา
เอาถ้าเธอใช้แบบเธอ